ปกิณณกธรรม ตอนที่เจ็ดสิบแปด สนทนาธรรมระหว่างเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน ประเทศอินเดีย ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
โดยมากเรามักจะคิดถึงความเป็นเราที่จะพยายาม นะคะ แต่ตามความจริงเนี่ยถ้าเรารู้ถูกต้องว่า มีใครจะพยายาม นอกจากสภาพธรรมะทั้งหมดเนี่ยค่ะเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยจริงๆ เมื่อไหร่เราจะละความเป็นเราที่จะพยายาม แล้วก็ค่อยๆรู้ความจริงของสภาพธรรมะ ไม่อย่างนั้นประโยชน์ของการเรียนอภิธรรมเนี่ยก็จะ น้อยนะคะ เช่นเราเรียนว่าวิริยะเกิดกับจิตกี่ดวงเนี่ยก็เป็นเครื่องเตือนแล้วค่ะ ว่ายังไงถึงยังไงก็มีวิริยะ แต่วิริยะขณะนั้นที่เกิดเนี่ยเป็นสัมมาหรือเป็นมิจฉา เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ทุกอย่างที่มีที่ปรากฏที่เรียนมาทั้งหมดนะคะคือขณะนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าสติปัฏฐานเกิดระลึกก็สามารถที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่างที่เราเรียนแล้ว เพื่อที่จะละความเป็นเรา แต่ว่าก็ยากนะคะ เพราะว่าโลภะครอบงำ เป็นครูเป็นศิษย์ด้วยกัน มีชีวิตต่อไปเรื่อยๆ นานแสนนาน เดี๋ยวเป็นครู เดี๋ยวเป็นศิษย์ตามกันไปตามกันมาค่ะ
วิริยะที่เป็นสัมมาประธานนะครับ นั่นแสดงว่า ความเพียรในการที่จะระวังสังวรไม่ให้อกุศล ที่ยังไม่เกิด ได้โอกาสเกิดขึ้น จะต่างยังไงกับความเพียรในการที่จะละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วครับ
ขณะนั้นนะคะ วิริยะเจตสิกเกิดกับสัมมาสติ เท่านี้จบเลย เพราะว่าขณะอื่นก็ไม่ใช่ ขณะอื่นก็เป็นเราที่เพียรจะเว้นละอกุศลซึ่งยังไม่เกิด หรืออกุศลซึ่งเกิดแล้ว หรือเจริญกุศลซึ่งยังไม่เกิด หรือรักษากุศลที่เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ ที่เป็นเรื่องของธรรมะทั้งหมดเนี่ย จากการตรัสรู้ก็ทรงแสดงสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ถ้าเป็นความเพียรในเรื่องทาน ไม่ใช่สัมมาประธาน ไม่ได้เกิดกับสัมมาสติ แต่ชั่วขณะที่สัมมาสติเกิดพร้อมวิริยะ วิริยะทำกิจสี่อย่าง ซึ่งเป็นกิจของสัมมาประธาน ไม่ใช่เป็นเราที่จะทำทีละอย่างสองอย่างนะคะ แต่ในขณะที่สัมมาสติเกิดนั่นเอง วิริยะขณะนั้นเป็นสัมมาประธานทั้งสี่
ดูเหมือนกับว่า สัมมาประธานทั้งสี่นี่จะไม่เกิดพร้อมกันนะครับ
ก็แล้วแต่นะคะ เวลาที่สัมมาประธานสี่เกิด เช่นสัมมาสติเกิดเนี่ยค่ะ ขณะนั้นละอกุศลที่ยังไม่เกิดหรือเปล่า
เอ่อจะเหมือนกับวิรตีไหมครับว่า เวลาที่วิรตีเกิดขึ้นแล้วก็มีการระลึกรู้ลักษณะของวิรตีขณะนั้นก็เป็นมรรคมีองค์หกด้วย
ค่ะวิริยะเจตสิกต่างกับวิรติเจตสิกนะคะ หน้าที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นความหมายของศีลอีกอย่างหนึ่งคือไม่ก้าวล่วงขณะใดที่ไม่ก้าวล่วงขณะนั้นไม่ได้หมายความว่าไม่มีศีล แต่ไม่ใช่ศีลที่ เป็นวิรติเจตสิก นี่ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงเห็นว่าการเรียนสมัยนี้เนี่ยนะคะเรียนเรื่องราวมาก แล้วก็พยายามหาตัวธรรมะว่าตัวธรรมะเนี่ยเป็นอะไรตรงไหนอย่างไรแต่ความจริงสภาพธรรมะเขาทำหน้าที่ของสภาพธรรมะของเขาเอง แล้วก็ทรงแสดงความต่างของขณะที่เป็นสัมมาสติหรือว่าการอบรมเจริญสติปัฏฐานนะคะว่าขณะนั้นนะคะมีเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยคืออะไร แต่ว่าทำหน้าที่ต่างกับขณะอื่นอย่างไร เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญปัญญาก็ต้องรู้ตามลำดับด้วยมิฉะนั้นเราก็จะไปหาเบื้องปลายเรื่องราวใหญ่โตเยอะแยะแล้วก็มาหาตัวจริงนะคะ เหมือนกับโลภะเนี่ยค่ะพอบอกว่ามีแปดดวงก็หาตัวอย่างว่าแปดดวงดวงไหนดวงที่หนึ่งเป็นยังไงดวงที่สองดวงที่สามที่สี่ที่ห้าเป็นยังไง แต่เวลาที่ขณะนี้โลภะเกิด เป็นหนึ่งในแปดหรือเปล่า และทำไมเราจะต้องไปหาในเมื่อกำลังมีให้รู้ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยจึงไม่ใช่เป็นเพียงการศึกษาเรื่องราวให้ครบจำนวน แต่ว่าเป็นเรื่องที่เมื่อสภาพธรรมะนั้นเกิดปรากฏก็ให้รู้ความจริงว่าขณะที่มีความเห็นผิดหรือมีความเข้าใจผิดเนี่ยต่างกับขณะที่ไม่มีความเข้าใจผิดไม่มีความเห็นผิด เพราะฉะนั้นโลภะสองอย่างนี้จึงต่างกันตามสภาพธรรมะที่ปรากฏ ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะค่อยๆเข้าใจจากตัวของเราเองใช่ไหมคะ เวลาที่มีความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยโสมนัสหรืออุเบกขา ก็เป็นความรู้สึกจริงๆที่มีซึ่งสามารถที่จะเข้าใจได้ในขณะนั้น และความจริงก็หลากหลายมากตามความวิจิตรของจิตตามความวิจิตรของอารมณ์นะคะตามเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยแต่ทรงประมวล เป็นประเภทใหญ่ๆได้แก่โลภะมูลจิตแปดซึ่งขณะใดที่เกิดขณะนั้นเราก็รู้ก็คือไม่ต่างจากแปดนั่นเอง เพราะฉะนั้นการศึกษาจากสภาพธรรมะที่มีจริงๆเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ลืมนะคะสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏโดยที่ว่าไม่ต้องไปท่องหรือว่าไปจำว่าแปดดวงเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง
อาจารย์คะ จะขอความกรุณาท่านอาจารย์อธิบายถึงการที่เราจะพิจารณาสภาพธรรมะที่เป็นรูป ที่กายที่ภายในที่เรายึดถือว่าเป็นเรา เสมอกันรูปกับรูปที่เป็นรูปภายนอกอะค่ะ
รูปที่กายของเราที่เป็นภายในมีลักษณะยังไงคะ
ถ้ากระทบสัมผัส ก็มีลักษณะของธาตุสามอย่าง ก็คือไม่อ่อนก็แข็งไม่เย็นก็ร้อนแล้วก็ไม่ตึงก็ไหวค่ะ
และรูปภายนอกนะคะ
ก็ไม่แตกต่างกันค่ะ
ก็ถูกต้องใช่ไหมคะ พิจารณาจนกว่าไม่แตกต่าง สิ่งที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นความจริงเวลาที่สภาพธรรมะปรากฏมีการระลึกก็จะรู้ความจริงว่ารูปเป็นรูปไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก ก็ไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้
อาจารย์คะการเป็นผู้ที่มีสติเป็นปกติในชีวิตประจำวันเนี่ย ที่จะมีการพิจารณาสภาพธรรมะ ในขณะที่เดินนั่งยืนนอนในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นการอบรมเจริญปัญญา ขอให้ท่านอาจารย์ขยายความด้วยค่ะ
ขณะนี้กำลังทำอะไรคะ อิริยาบถไหน
ถ้าโดยที่เราบัญญัติไว้ก็คือท่านั่งค่ะ
เป็นปกติหรือเปล่าคะ
เป็นปกติค่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนทำอย่างอื่นนะคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ
ไม่ต้องขัดสมาธินะคะ
ไม่ต้องค่ะ
ค่ะสติก็สามารถจะเกิดระลึกลักษณะของสภาพธรรมะได้ เมื่อเป็นสติสัมปชัญญะเป็นสติปัฏฐานไม่ใช่เรา ไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องทำอะไรเลย ขึ้นอยู่กับว่ามีการระลึกหรือไม่ค่ะ เวลานี้ปัญหาก็มีสองอย่างนะคะสภาพธรรมะก็เกิดดับเป็นปกติของสภาพธรรมะทุกอย่าง สติระลึกหรือไม่ระลึกก็เท่านี้ค่ะ แต่เปลี่ยนลักษณะของสภาพธรรมะไม่ได้เลย ขณะนี้ถ้าสติเกิดก็เกิดสติไม่เกิดก็ไม่เกิด ก็เป็นปกติ
เมื่อกี้ท่านอาจารย์แสดงว่าในสมัยนี้ที่มีการศึกษาขั้นปริยัติกันนี้ก็มีการศึกษาเรื่องราวกันเยอะคือศึกษาชื่อของธรรมะแล้วก็ แล้วก็หาตัวอย่างกันว่าชื่อของธรรมะเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ผมก็มีความสงสัยว่าถ้าไม่ศึกษาในลักษณะเช่นนั้นแล้วก็ในเมื่อสติปัฏฐานยังไม่เกิดเนี่ย ก็หมายความว่าจะนำเอาสภาพธรรมะที่รู้อยู่แล้วที่ไม่ใช่เป็นขั้นสติปัฏฐานแล้วก็เอาชื่อเข้าไปใส่หรือยังไงครับท่านอาจารย์
หมายความว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะอย่าเข้าใจว่าศึกษาชื่ออันนี้สำคัญที่สุดค่ะต้องรู้ว่าธรรมะขณะนี้มีจริงๆ การศึกษาเรื่องราวของธรรมะเพื่อให้เข้าใจ จริงๆในลักษณะของสภาพธรรมะ แม้แต่คำว่าธรรมะคำเดียวนะคะถ้าเราไตร่ตรองจริงๆนะคะว่าเรารู้จักธรรมะหรือยัง เพียงความหมายของคำว่าธรรมะ เป็นสภาพที่มีจริงๆไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยเรารู้จักลักษณะนี้หรือยัง และธรรมะก็มีสองอย่างคือนามธรรมอย่างหนึ่งกับรูปธรรมอย่างหนึ่ง เรารู้จักสภาพสองอย่างนี้จริงๆหรือยัง แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าการศึกษาของเราทั้งหมดเนี่ยเพื่อรู้ความจริงอันนี้เราก็จะศึกษาเรื่องราวซึ่งเราควรจะรู้ว่าเราสามารถประจักษ์หรือรู้ได้ไหม หรือเราเพียงแต่จำได้ใครถามเราก็ตอบได้อยู่หน้านั้นหน้านี้ในพระไตรปิฎก แต่ว่าปัญญาของเราเนี่ยสามารถที่จะประจักษ์ลักษณะนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะนะคะก็เพื่อให้รู้ว่าธรรมะเป็นจริงอย่างนั้นแน่นอนค่ะละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็สุขุมจริงๆนะคะแต่ความรู้ของเราเนี่ยจะถึงระดับไหน ที่เราสามารถที่จะประจักษ์สิ่งนั้นได้หรือเปล่า ถ้าเราประจักษ์สิ่งนั้นไม่ได้แล้วเราก็เรียนเพื่อให้เข้าใจถูกต้องว่าไม่ใช่เรา ยิ่งเรียนละเอียดยิ่งรู้ว่าไม่ใช่เราแต่เป็นขั้นคิด ซึ่งจะเกื้อกูลนะคะเวลาที่สติปัฏฐานเกิดต้องรู้ค่ะเมื่อสติปัฏฐานเกิดสิ่งที่เราเข้าใจไม่ใช่สิ่งที่เพียงเราจำ เพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยจะมีสองอย่างค่ะ คำเดียวแต่เข้าใจลึก เข้าใจตลอดในคำนั้นหมดเลยคำว่าธรรมะเนี่ยค่ะทุกอย่างปัจจัยก็เป็นธรรมะอะไรอะไรก็เป็นธรรมะธาตุอายตนะขันธ์ ทุกอย่างปฏิจจสมุปบาทะทุกเรื่องที่มีในพระไตรปิฎกเป็นธรรมะทั้งหมด เพราะฉะนั้นความเข้าใจของเราในธรรมะเนี่ยเราเข้าใจเพียงเรื่องราว หรือว่าในทั้งหมดเช่นคำว่าอายตนะ อายตนะสิบสองใช่ไหมคะ ตอบได้เลย และความเป็นอายตนะเนี่ยเมื่อไรอย่างไรเราไตร่ตรองไหม หรือเราเราเพียงจำว่าอายตนะภายในหกภายนอกหกตอบได้มีอะไรอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเราพิจารณาว่านะคะอายตนะเนี่ยเมื่อไหร่ เช่นขณะที่เรานอนหลับสนิทเนี่ยมีจิตไหม
มีครับ
จิตไม่มีอารมณ์ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ขณะนั้นเป็นอายตนะหรือเปล่า
เป็นครับ
ค่ะอายตนะอะไร
ก็เป็นมนายตนะ
มนายตนะกับ
ธรรมายตนะ คืออารมณ์ของภวังค์อารมณ์ของภวังคจิตครับ
รู้ว่าอารมณ์ของภวังคจิตเป็นธรรมายตนะนะคะ
รู้โดยเรื่องราวครับ
เรื่องเป็นธรรมายตนะเราจะรู้ไหมคะว่าจิตขณะที่เป็นภวังค์เนี่ยอารมณ์เป็นธรรมายตนะหรือเป็นอะไร เพราะว่าขณะนั้นก็จะมีจิตกับเจตสิก เจตสิกเป็นธรรมายตนะหรือเปล่า ไม่มีเจตสิกและมีจิตได้ไหม ไม่มีจิตและมีเจตสิกได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าใจอายตนะอื่น เช่นเวลาเห็นเนี่ยค่ะ ต้องมีจักขุปสาทะเป็นจักขายตนะ ต้องมีรูปารมณ์เป็นรูปายตนะสองอย่างพอไหมคะ
ไม่พอครับ
มีอายตนะอะไรอีกตรงนั้น
มีมนายตนะครับ
คือ
คือวิญญาณจิต
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าธรรมะแต่ละคำที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย เพื่อประจักษ์แจ้งเพื่อเข้าใจขึ้นจะได้ไม่ลืมแต่ถ้าตราบใดที่เป็นเพียงตัวหนังสือยังไงยังไงก็ลืม เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าเราเรียนเพื่อเข้าใจธรรมะ แม้แต่ความเป็นอายตนะด้วยความเป็นธาตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ และความเป็นปัจจัยอะไรๆก็ตามมาตามมาเพื่อให้เข้าใจกว้างขวางลึกซึ้งขึ้นจากสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแล้ว แต่ต้องด้วยความเข้าใจ เข้าใจเพื่อที่จะเวลาที่สติปัฏฐานเกิดเนี่ยนะคะ แม้สภาพธรรมะปรากฏ เกื้อกูลต่อการละคลายความเป็นเรา ถ้าปัญญาของเราไม่พอจากการฟังจนกระทั่งเห็นความเป็นอนัตตาเพิ่มขึ้นเนี่ยอะไรจะไปคลายความติดข้องในสภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้น เพราะโลภะติดทุกอย่างที่ปรากฏค่ะ แม้แต่ว่าไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นแต่เพียงธาตุร้อนซึ่งปกติธรรมดาเนี่ยที่ตัวเนี่ยมีใครมีธาตุร้อนบ้าง ปรากฏไหมคะ เวลาบอกว่ามี มีเมื่อไหร่ มีเมื่อปรากฏ เกิดแล้วดับแล้วโดยที่จิตไม่รู้เลยเพราะว่ารูปธรรมที่เกิดจากกรรมก็มีเกิดจากจิตก็มีเกิดจากอุตุก็มีเกิดจากอาหารก็มี แต่รูปใดไม่ปรากฏรูปนั้นเกิดแล้วดับแล้วเพราะว่ามีปัจจัยให้เกิดเมื่อเกิดแล้วก็ต้องดับแต่ไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นการเกิดดับของสภาพธรรมะเนี่ยเร็วมากค่ะ รูปใดนามใดที่สติไม่ระลึกรูปนั้นนามนั้นก็เกิดแล้วดับแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะจากการไตร่ตรองนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยให้สติเนี่ยค่ะรู้ระลึกสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ที่มี
ครับคือคำถามสองคำถามที่ต่อจากเมื่อกี้ตรงนี้นะครับก็คือท่านอาจารย์แสดงบอกว่าธรรมะที่ปรากฏก็คือธรรมะที่มีแต่ธรรมะที่ไม่ปรากฏนี่ ถ้ามีก็เหมือนจะไม่มีหรือไงไงครับ
เกิดแล้วก็ดับ ตามปัจจัยของสภาพธรรมะนั้นอย่างขณะนี้ค่ะรูปที่เกิดจากกรรมมีไหมคะ ปรากฏหรือเปล่า ดับหรือเปล่าเกิดแล้วก็ดับแล้วโดยที่ไม่ปรากฏ ค่ะ
แล้วคำถามที่สองก็คืออยากจะทวนความเข้าใจตรงที่เมื่อกี้ถามคำถามแรกนะครับคือว่าที่บอกว่าการอย่างเช่นการศึกษา เรื่องของโลภะเจตสิกแปดอย่างแล้วก็เอาตัวอย่างมาใส่นะครับว่าไอ้โลภะเจตสิกตัวนี้มันมีลักษณะยังไงตามชีวิตประจำวันเนี่ย ที่ท่านอาจารย์บอกว่า เป็นการหาเรื่องกับเป็นการเข้าใจสภาพธรรมะ หมายความว่าถ้ามีความตั้งใจที่จะจำว่าโลภะเจตสิกดวงนี้มีชื่ออย่างนี้แล้วตัวอย่างของมันก็เป็นอย่างนี้นั่นก็เป็นการศึกษาไม่ใช่เป็นการศึกษาอย่างถูกต้อง แต่ถ้าเป็นการหาตัวอย่างมาเพื่อที่จะเข้าใจว่าความจริงแล้วเนี่ยก็มีอยู่ในชีวิตประจำวันนั่นก็เป็นการศึกษาที่ จะมีประโยชน์เกื้อกูล ให้สติปัญญาเจริญมากขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
คือว่าพอถึงโลภะมูลจิตแปดเนี่ยนะคะ จำได้กันหมดเลย คงจะไม่ลืมไปง่ายๆใช่ไหมคะ เพราะว่ามีเวทนาสองอย่างที่เป็นโสมนัสก็มีที่เป็นอุเบกขาก็มี และที่เกิดร่วมกับความเห็นผิดก็มีไม่เกิดร่วมกับความเห็นผิดก็มีที่เป็นสสังขาริกก็มีอสังขาริกก็มี จำได้ใช่ไหมคะแปดดวง แล้วก็พอพูดเรื่องแปดดวงนี้เสร็จนะคะก็มีคนถามเลยค่ะอย่างวันนั้นไปที่นั่นเนี่ยมันเป็นโลภะมูลจิตดวงไหน นี่คืออะไร เรียนแล้วใช่ไหมคะชื่อก็จำได้แต่ก็ถาม มีทิฏฐิเกิดร่วมด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นโลภะหรือเปล่าก็ถาม แต่เรียนชื่อแล้ว แล้วก็รู้ได้ว่ามีแปด แต่ถ้าเขาจะเข้าใจว่าชื่อแปดชื่อเนี่ยนะคะก็หมายความถึงจิตซึ่งมีโลภะเกิดร่วมด้วย จึงเป็นโลภะมูลจิต และเวลาที่โลภะมูลจิตเกิดเนี่ยค่ะเขาจะเกิดร่วมกับเวทนาเพียงสองอย่าง คืออุเบกขาหรือโสมนัส ส่วนอสังขาริกสสังขาริกเนี่ยก็คือว่า ต้องเป็นผู้ที่ ฟังเข้าใจจนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์และถึงจะเข้าใจได้ว่าสสังขาริกคืออย่างไร อสังขาริกคืออย่างไรแต่ขั้นแรกเนี่ยนะคะก็จะรู้จักชื่อ แล้วก็มีการเข้าใจเพียงคร่าวๆว่าเป็นสภาพจิตที่อ่อนไม่มีกำลังหรือว่ามีการชักจูงจึงได้เกิดขึ้นซึ่งเป็นการชักจูงของคนอื่นหรือตัวเองก็ได้ใช่ไหมคะเข้าใจคร่าวๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยจะถามใคร เรียนไปให้ถามคนอื่นหรือว่าเรียนให้รู้จักสภาพธรรมะเป็นความเข้าใจของตัวเองจริงๆ
เพราะฉะนั้นก็ฟังแล้วนะครับก็เหมือนกับว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นการศึกษาปริยัติขั้นต้นๆเนี่ยแม้จะยกตัวอย่างนั้นก็ตอนแรกๆนี่ก็ไม่ไม่มีปัญหาเป็นอะไรเพียงแต่ว่าต้องมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าธรรมะตามความจริงนั้นเป็นอย่างไรมีลักษณะเป็นอย่างไร
ศึกษาด้วยความเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริงลักษณะของโลภะคือความติดข้องติดข้องทางไหนบ้างตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะแล้วก็เมื่อไหร่เกิดร่วมกับโสมนัสเมื่อไหร่เกิดร่วมกับอุเบกขาแล้วไม่ต้องถามใคร
ท่านอาจารย์คะ อาจารย์ขอช่วยอธิบายตั้งแต่การพิจารณาขั้นถึงขั้นสูงที่สุดค่ะวิธีการพิจารณา
ฟังธรรมะแล้วก็อย่าเพียงจำ ต้องคิดต้องไตร่ตรองต้องเข้าใจจริงๆในสิ่งที่ได้ฟังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ดังนั้นถ้าสมมติว่าพิจารณาก็คือมีนึกคิดมาก่อนเรื่องราวตั้งแต่นี่คือขั้นต้นก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมรูปธรรมเนี่ยค่ะ ก็ต้องเป็นการที่เราจะต้องรู้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะเพราะว่าลักษณะของนามธรรมก็คือสภาพรู้หรือธาตุรู้ลักษณะของรูปธรรมก็คือไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยนี่คือคำที่เป็นจริงที่แสดงลักษณะของสภาพธรรมะที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปถามใครไหมคะว่านี่เป็นนามธรรมหรือนั่นเป็นรูปธรรม นอกจากเป็นความรู้ของเราเองที่ค่อยๆเกิดจากการพิจารณาเข้าใจ ว่าลักษณะไหนเป็นนามธรรมลักษณะไหนเป็นรูปธรรม
ดังนั้นความหมายของการพิจารณาถ้าสมมติว่าสติก็เป็นพิจารณาด้วยใช่ไหมที่ขั้นเร็ว
ไม่มีเราเลยค่ะขณะใดที่เป็นโสภณะต้องมีเจตสิก ต้องมีสติเจตสิกเกิดร่วมด้วย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ท่านอาจารย์ถ้าเรียนอย่างไรไม่ให้ลืมฮะแล้วเรียนอย่างไรถึงจะให้มีสติเกิด ง่ายๆครับ
ให้เข้าใจเท่านั้นเองค่ะ เข้าใจจริงๆว่าเป็นธรรมะเนี่ยทุกอย่างเป็นธรรมะคือเป็นสิ่งที่มีจริงและมีลักษณะเฉพาะของสิ่งนั้นสิ่งนั้นด้วย ซึ่งลักษณะเฉพาะเนี่ยก็มีจิตเจตสิกกับรูป
ก็จำได้ครับแล้วก็เข้าใจว่ามีแค่จิตเจตสิกกับรูปแต่ว่าก็หลงลืมสติบ่อยๆก็ทราบว่ามีจิตเจตสิกกับรูปแต่ก็ยังยึดว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นตัวเองก็ยังไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ละสักทีฮะเข้าใจตามปริยัตินะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าไม่มีโสตประสาทะ คุณโอจะได้ยินไหมคะ ถ้าไม่มีความรู้ความเข้าใจอย่างมั่นคงในเรื่องนามธรรมรูปธรรมสติปัฏฐานจะเกิดไหม มีคำที่แสดงไว้นะคะว่าสัญญาความจำที่มั่นคงเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยให้เกิดสติปัฏฐาน แค่นี้ค่ะคนก็เอาแค่พยัญชนะนี้จริงๆนะคะก็จำแล้วแล้วทำไมสติปัฏฐานไม่เกิด แต่จำอะไร ใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องที่แค่พยัญชนะเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจว่าจำเนี่ยต้องเป็นจำ สิ่งที่ได้ยินได้ฟังสิ่งที่เข้าใจในเรื่องของสภาพธรรมะไม่ใช่ไปจำเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นขณะนี้ความจำของเราเรื่องสภาพธรรมะนะคะ ลักษณะของนามธรรมคืออย่างนี้ขณะที่กำลังเห็นขณะที่กำลังได้ยินเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ซึ่งไม่มีรูปร่างเลย เสียงเป็นธรรมะอย่างหนึ่งปรากฏกับจิตที่ได้ยิน เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยค่ะเกิดดับ ตั้งแต่เกิดจนตายแต่ ไม่ได้มีอาการปรากฏเหมือนสีเหมือนเสียงเหมือนกลิ่นเหมือนรสเพราะว่าเป็นเพียงธาตุรู้หรือสภาพรู้ ค่อยๆเข้าใจเข้าใจความต่างของจิตและเจตสิกและสภาพธรรมะที่ได้ยินได้ฟัง จนกระทั่งเป็นความเข้าใจ แล้วเราไม่ต้องไปกังวลนะคะถ้าเข้าใจอย่างนี้เราจะลืมไหมคะเอาแค่นี้ ถ้าแค่นี้ไม่ลืมก็ต่อไปอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะไม่ลืมก็ต่อไปอีกหน่อยหนึ่งแต่ต้องพิจารณาด้วยความเข้าใจจริงๆแล้วก็คุณโอก็คงจะบอกว่าจำได้แล้วแล้วสติปัฏฐานก็ไม่เกิดใช่ไหมคะแค่นี้พอไหม แต่เมื่อไหร่ที่สัมมาสติเกิดเมื่อนั้นรู้เลยค่ะมีสัญญาความจำที่มั่นคงพอที่สติจะเกิด แต่ว่ากี่ครั้งหรือมากหรือน้อย นั่นก็เป็นเรื่องซึ่งเราไม่ต้องไปนับหรือไม่ต้องไปรอหรือไม่ต้องไปหวัง เพราะเหตุว่าโลภะเนี่ยจะไม่จากเราไปเลยคอยกระซิบนะคะคอยให้หวังหรือรอหรือต้องการอยู่เรื่อยๆ
อาจารย์ครับก็ขอถามคำถามต่อจากพี่โอนะครับว่าที่หมายถึงว่ามีความเข้าใจจรดกระดูกนี่ก็อย่างเช่นถ้าเราฟังกันอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมครับก็มีความจำด้วยแล้วก็อาจจะมีความเข้าใจบ้างนะครับแต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างเช่นไม่ได้มีการฟังธรรมะอาจจะไปซื้อของช้อปปิ้งอะไรกันอยู่ในขณะนั้นเนี่ยก็หลงลืมสติก็ความจำที่ถูกต้องนั้นก็ไม่มีแต่ที่นี้ถ้าบอกว่า ถ้าเป็นความเข้าใจที่จรดกระดูกหมายความว่าแม้ว่าสติปัฏฐานจะไม่เกิดแต่ก็มีการพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นเรื่องราวที่สัมพันธ์กับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นอยู่ อันนั้นเป็นเป็นความเข้าใจ เพื่อเพื่อย้ำสัญญาที่ สัญญาของเรื่องราวเนี่ยนะครับที่เป็นเรื่องของธรรมะตามความเป็นจริงเพิ่มขึ้นหรือว่ายังไงครับอาจารย์
พอได้ยินคำนี้ก็สงสัย ต้องการอีกแล้วนะคะว่าจรดกระดูกเนี่ยคืออย่างไรถ้าบอกว่าเข้าใจจริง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  แค่นี้ได้ไหมคะเข้าใจจริงจริง คงจะไม่ต้องมีคำอธิบายอื่น
ถ้าตอนเข้าใจจริงๆสัญญาที่มั่นคงจริงๆนะฮะตอนช้อปปิ้งนี่จะหลงลืมสติไหมฮะอาจารย์
ขอโทษนะคะตอนนี้สัญญาอะไรมั่นคง
อัตตสัญญาค่ะ
ใช่ก็ต้องรู้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นยังไงยังไงก็อัตสัญญาก็ต้องมาเรื่อยๆเพราะเหตุมีปัจจัยเพราะว่ามั่นคงมาก